สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาเป็นคลิปสั้นๆครับอาจจะไม่ยาวสักเท่าไหร่แต่ว่า จะมาสอนวิธีการ เปลี่ยนฝาหลัง huawei nova3i นะครับ ตัวนี้ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนฝาหลังนี่ทุกคนถ้ามันแตกละเอียดแบบนี้นี่เราต้องใช้ความร้อนเป่านะครับ นี่ เป่าไว้ทั่วครับทุกคน เป่าไว้ทั่วเลยนะครับเพราะว่ามันมียาง นะครับยางสติกเกอร์หน้าจออยู่ หลังจากที่เราเป่าพอร้อนๆแล้วนะทุกคน ให้หามุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะครับนี่งัดออกมา นี่มันจะ หลุดออกไม่หมดนะทุกคนเพราะว่ามันเป็น เศษแก้วละเอียดนะครับเราต้องงัดให้ถึงสติกเกอร์เลยทุกคน นี่งัดไป ช้าๆนะครับ นี่ ดูนะครับดู มันจะยากตรงการแกะนี่แหละครับ ขั้นตอนการติดกลับเนี่ยมันไม่ยากนะครับ นี่มันก็จะแตกร้าวไปทั่ว นะครับ เราก็ใช้ไพ่สอดทุกคน เมื่อมันเริ่มหลุดแบบนี้แล้วเราก็ใช้ไพ่สอดนะ มันจะมีสายแพรอยู่ด้วยนะทุกคนอย่าลืมนะเด็ดขาดเลย นะครับ นี่ สายแพรตัวนี้ อย่าลืมเด็ดขาดนะทุกคนระวังนะครับระวัง นี่ เมื่อฝาหลังหลุดนะครับให้เราพลิกออกมาทุกคน ให้เราพลิกมาแบบนี้นะครับไปถอด สแกนนิ้วออกก่อนเลย นะครับถอดสแกนนิ้วออกโดยการ นี่ดึงแบบนี้ นะครับ แยกฝาหลังออกก่อน หลังจากนั้น ก็ เรามาดู ว่า ฝาหลังเราเนี่ย มีอะไร ติดอยู่หรือเปล่า นะครับหลังจากตรวจสอบแล้วว่ามันไม่มีเศษกระจก นะครับเราก็จัดการถอด สแกนนิ้ว นะครับเรามาดูฝาหลังใหม่ เห็นไหมครับฝาหลังใหม่มันเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับมันมาพร้อมเลน ทุกคน แกะสติกเกอร์ออกทุกคน นี่ นะครับหลังจากนั้นก็ให้ดูตำแหน่งมันนะครับดูตำแหน่งให้ดีอยู่ในลักษณะยังไงนะครับแล้วใช้มือผลักจากด้านหลัง ผลักออกมา จะใช้ความร้อน ควบคู่ก็ได้นะครับในกรณีที่มันไม่ออกนะนี่ใช้ความร้อนเป่าลงไป อย่าไปเป่าตรงสแกนนิ้วโดยตรงนะครับให้เป่า รอบข้างทุกคน ให้เป่ารอบข้าง หลังจากนั้นก็นี่ครับงัดออกมามันก็จะหลุดง่ายกว่าเดิม นี่ กาวเดิมมันยังเหนียวอยู่ไม่จำเป็นต้องติดกาวใหม่นะ ไม่จำเป็นนะครับ มันอยู่ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ใส่ไป นะครับ นี่มันก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นทุกคน ก็ให้เรามา นี่นะครับ ให้เรามาเสียบสายแพร นะครับสายแพรตรงนี้มันยืดได้นะทุกคนยืดได้นี่ เราก็ยืดมันไป นี่นะครับใส่สายแพรลงไป ใส่ตัวล็อกให้เรียบร้อย โอเค หลังจากนั้นทุกคนก็ใช้กาวนะครับกาว สองหน้าไม่ใช่กาวสองหน้ากาวยูฮูนะครับเพื่อเพิ่ม ความเหนียวแน่นหนึบลงไปแต่ปัญหาก็คือตอนนี้ เราต้องหากาวมาใส่นะครับแนะนำให้ใส่ตรงตัว แกนกลางแบบนี้นะทุกคน ใส่เข้าไป เว้นระยะนะครับเว้นตรงที่ มีสายแพนะทุกคนผมจะเว้น นี่ผมจะเว้นตรงนี้ไว้ นะครับ เพราะว่าถ้าเราติดเดี๋ยวถ้าวันใดวันหนึ่งเขากลับมาเปลี่ยนอีกนี่ ความซวยจะมาเยือนเราอะดิ โอเค เมื่อติดแบบนี้แล้วเราก็ นี่นะครับ รู้สึกว่าสายแพมันจะ สายแพมันจะ ผิดรูปอยู่นะทุกคนรู้สึกว่ามันจะใส่ ผิดรูปอยู่นะ โอเค เอ้าเราใส่นี่ผิดนะทุกคน เราใส่ไอ้นี่ผิดขอโทษด้วยนี่มันต้องอยู่ในลักษณะแบบนี้ขอโทษด้วยนะครับผมว่าแล้วนี่ทำไมมันใส่ไม่ลงนี่ ต้องอยู่ในลักษณะแบบนี้กราบขอไปทุกคนด้วยเนาะ มันก็ต้องมีการผิดพลาดกันบ้างใช่ไหม นี่แล้วก็ใส่กลับไปใหม่ ไม่ต้องกลัวนะครับกาวยูหูมันยังไม่ทันแห้งทุกคน ไหนมันอยู่ยังไงวะ อยู่แบบนี้ โอเค ทองแดงจะอยู่ด้านบนนะ ทองแดงจะอยู่ด้านบนนะครับทองแดงจะอยู่ด้านบน เห็นไหมถ้าเราไม่สังเกตนี่ติดไปก็ไม่ลงนะทุกคน โอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ เราลืมอีกหนึ่งอย่างทุกคน เหมือนกับว่าเราลืมอีกหนึ่งอย่างนะ รีบถอดนะทุกคนรีบถอด โอ้โหโคตรเซ็งเลยทุกคน ถอดออกมาด่วนเลย นะครับอย่าให้ทันกาวติด ลืมอะไรรู้ไหมทุกคนไฟแฟลชทุกคน นี่เราลืมใส่ไฟแฟลชทุกคน ถอดไฟแฟลชมาด้วยนะ นี่ไฟแฟลชนี่มันแค่ติดไว้เฉยๆนะ กราบขอไปทุกคนด้วยทำให้เสียเวลา โอเค รอบนี้ไม่รอดแล้วทุกคน เหมือนจะมีกาวอยู่ในจอนะ นี่นะครับปัญหาแล้วทีนี้มันเป็นปัญหาแล้วทุกคนเป็นปัญหาระดับโลกแล้วทีนี้ครับ หมายถึงว่ามันมีเศษกาว
จอเรดมีค่ะพี่ประ
นี่นะทุกคนใช้สกอตเทปให้เป็นประโยชน์ทุกคน อัดเข้าไป นี่แป๊บเดียว กาวไม่ทันแห้ง จบแล้วเสียเวลานิดหน่อยนะครับคลิปนี้กราบขอไปด้วย นี่ เรียบร้อยใหม่วิ่ง จบเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ